สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมอมรินทร์โฮเทลค่ะ โรงแรมอมรินทร์โฮเทลนะคะ ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายหลักของเรานะคะ ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะรองลงมานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มครอบครัวนะคะ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะเราจะพาไปทำความรู้จักกับห้องอาหารภายในโรงแรมของเรานะคะ มีหนึ่งห้องอาหาร ชื่อว่า e l r y Restaurant นะคะ ซึ่งมีสโลแกนว่า e l r y Restaurant Full of Flavor ร้านอาหาร e l r y เต็มไปด้วยรสชาติแห่งความอร่อยค่ะ ค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของร้านเรานะคะ ก็คือร้านอาหารนานาชาติสไตล์ตะวันตกค่ะ ที่ประกอบไปด้วยอาหารหลากหลายชนิด แล้วก็หลากหลายรสชาติค่ะ
และห้องอาหารของเรานะคะ จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาของทุกวันเลยค่ะ สำหรับการจัดทำเมนูนะคะ ทางโรงแรมของเราได้นำเมนูที่เด่นๆมาไว้ตรงกลางของเมนู เพื่อดึงดูดสายตาของลูกค้าค่ะ เพราะเราเชื่อว่าการมองของคนจะเริ่มมองจากจุดตรงกลางก่อน แล้วค่อยมองไปข้างบนและข้างล่างค่ะ เริ่มต้นด้วยอาหารเช้านะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกา30 นาทีค่ะ เมนูที่ขึ้นชื่อก็คือวาฟเฟิลเบคอนไข่ดาวค่ะ เป็นอาหารเช้าที่ให้สารอาหารทางโภชนาการอย่างดีเลยค่ะ รสชาติของตัวแป้งวาฟเฟิลตัดกับไข่ดาวและเบคอน น่ารับประทานมากๆค่ะ ราคาก็อยู่ที่ 129 บาทค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเมนูอาหารกลางวันของห้องอาหารเราค่ะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกาค่ะ เมนูที่แนะนำและขึ้นชื่อก็คือ 3 ชั้นม้วนย่างซอส เป็นเมนูหมูย่างสไตล์ยุโรปที่นำหมู 3 ชั้นมาหมักกับซอสและเครื่องเทศ ให้มีรสเข้มข้นหอมกลิ่นเครื่องเทศ และหมู 3 ชั้นของเราก็ฉ่ำไปด้วยซอส แถมยังหนังกรอบด้วยค่ะ เนื้อนุ่มละมุนลิ้นอีกต่างหาก ราคาอยู่ที่ 359 บาทค่ะ ต่อไปเป็นอาหารเย็นค่ะ ซึ่งเมนูขึ้นชื่อของห้องอาหารเราก็คือไก่อบน้ำผึ้งมัสตาร์ด เมนูไก่ชุ่มซอสสไตล์ฝรั่ง สูตรนี้หมักไก่ด้วยมัสตาร์ด พริกปาปริก้า และผงปรุงรสอิตาเลียนค่ะ เติมน้ำผึ้งไปหน่อยเพิ่มความหอมหวานจากผงกระเทียม น่ารับประทานมาก ราคาอยู่ที่ 219 บาทค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มในห้องอาหารนะคะ ห้องอาหารของเรานะคะก็จะมีให้บริการที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค็อกเทลนะคะ เช่น Blue Margarita Dry Martini ในส่วนของม็อกเทลนะคะก็จะมี Frozen Kiwi Margarita Blackberry Vanilla ไวน์นะคะก็จะมี Chardonnay Sauvignon ไวน์ที่มาจากฝรั่งเศสและสเปนค่ะ อีกทั้งนะคะก็จะมีเบียร์กาแฟแล้วก็น้ำดื่มอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูของหวานค่ะ ทางโรงแรมของเรานะคะก็จะมีทั้ง แพนเค้กผลไม้สด สตูปวาฟเฟิล พานาคอตต้า ทีรามิสุ และมาการองค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นเซตเมนูของห้องอาหาร Every Restaurant นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอาหารเรียกน้ำย่อย อาหารจานหลัก และตบท้ายด้วยของหวานค่ะ ซึ่งอาหารเรียกน้ำย่อยของห้องอาหารเรานะคะ ก็จะมี Cream of Mushroom Soup Classic Caesar Salad Baked New Zealand Mussel with Cheese Salmon and Cantaloupe Canapé อาหารจานหลักนะคะ ก็จะมี Filet Mignon Steak Grilled Black Cod with Mustard Sauce Chicken with Mushroom Sauce ค่ะ และก็ Grilled Sea Bass White Wine Sauce ในส่วนของของหวานนะคะ ก็จะมี Strawberry Cheesecake Chocolate Lover Cake Banana Bread Pudding ค่ะ ซึ่งราคาต่อหัวของเรานะคะ ก็จะ อยู่ที่ 1,300 บาทขึ้นไปค่ะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ เป็น special menu ของทางห้องอาหารของเรานะคะ ซึ่งก็คือ Kids Menu ค่ะ หรือว่าเมนูอาหารสำหรับเด็กค่ะ เมนูอาหารสำหรับเด็กนะคะ ก็จะสามารถทานได้ง่าย แล้วก็มีรสชาติไม่จัดจ้านจนเกินไปค่ะ ซึ่งจะมีข้าวผัดอเมริกันจูเนียร์ซุปมักกะโรนีกุ้งจูเนียร์ค่ะ
ต่อไปจะเป็นการบริการนะคะ รูปแบบการบริการอาหาร จะเป็นการบริการอาหารแบบฝรั่งเศส การบริการแบบนี้จะเป็นการบริการแบบเป็นทางการ มีระเบียบแบบแผน มีวิธีการเสิร์ฟคือ อาหารที่จะเสิร์ฟให้ลูกค้านั้นจะต้องนำมาปรุงแต่งและจัดใส่จานต่อหน้าลูกค้า โดยนำอาหารมาปรุงแต่งหรือจัดใส่จานบนที่อุ่นอาหารหรือรถเข็นที่พักอาหาร พนักงานบริการจะเสิร์ฟอาหารเข้าทางด้านขวามือของลูกค้าด้วยมือขวา ดังนั้นอาหารทุกชนิดจะเสิร์ฟโดยใช้มือขวา ยกเว้นขนมปังเนยและสลัด ที่เสิร์ฟทางด้านซ้ายมือของลูกค้า เมื่อลูกค้ารับประทานอาหารเสร็จแล้ว พนักงานบริการจะเก็บจานทางด้านขวามือของลูกค้าค่ะ โดยเวลาเปิดปิดนะคะ จะเปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ จะเปิดบริการทุกวันค่ะ ขั้นตอนการบริการนะคะ จะมีทั้งหมด 6 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 นะคะ จะเป็นการต้อนรับลูกค้า ทักทายด้วยรอยยิ้มกล่าวสวัสดีพร้อมยกมือไหว้และเชิญลูกค้าเข้าในร้าน นำลูกค้ามานั่งที่โต๊ะเชิญลูกค้าด้วยท่าทางและอาการยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ จะเป็นการแนะนำรายการอาหาร การนำรายการอาหารมอบให้แก่ลูกค้า ซึ่งเมนูจะต้องสะอาด มีรายการอาหารและราคาปัจจุบันแสดงอย่างชัดเจน การรับคำสั่งอาหาร จะต้องตั้งใจฟังและจับประเด็นให้ถูกต้องว่าลูกค้าสั่งอาหารชนิดใด ทบทวนคำสั่งอาหารเพื่อป้องกันความผิดพลาด การทวนจะต้องแจ้งอย่างชัดเจนถึงรายการอาหารที่สั่ง จำนวนและรายละเอียดอื่น ๆ ที่มีการเพิ่มเติม ขั้นตอนที่ 3 นะคะ จะเป็นการเสิร์ฟอาหาร การนำอาหารที่สั่งไปยังโต๊ะลูกค้า และคอยให้ความช่วยเหลือตามที่ลูกค้าต้องการ ตลอดระยะเวลาที่ลูกค้ารับประทานอาหารอยู่ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ จะเป็นการบริการเมื่อลูกค้าต้องการเช็คบิล เมื่อลูกค้าแสดงความต้องการเช็คบิล พนักงานบริการจะต้องเข้าไปพบลูกค้าเพื่อสอบถามความต้องการให้แน่ชัดอีกครั้ง พนักงานบริการนำใบเช็คบิลให้ลูกค้าเพื่อตรวจสอบพร้อมแจ้งจำนวนค่าอาหาร หากมีรายการใดผิดพลาดพนักงานบริการจะต้องขอโทษและแก้ไขทันที ขั้นตอนที่ 5 การเก็บโต๊ะนะคะ จะต้องเก็บจานอาหารออกจากโต๊ะให้เรียบร้อย และเก็บจานออกจากโต๊ะจะต้องสังเกตว่าลูกค้ารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นการส่งลูกค้า เมื่อเช็คบิลเก็บเงินเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเริ่มขยับตัวพนักงานบริการจะต้องให้ความช่วยเหลือทันทีเท่าที่จะสามารถทำได้ และเห็นสมควร เช่น ขยับเก้าอี้ สังเกตดูว่าลูกค้าลืมสิ่งของหรือไม่ กล่าวขอบคุณและชักชวนให้ลูกค้ากลับมาอีกครั้งด้วยท่าทางที่สุภาพ อ่อนน้อม ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยท่าทางที่เต็มใจค่ะ บรรยากาศร้านอาหารนะคะ จะเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสสไตล์ดั้งเดิมเหมือนยกปารีสมาไว้ที่ชลบุรี เอลลี่ Restaurant นะคะ เป็นร้านอาหารฝรั่งเศสระดับตำนาน ที่ซ่อนตัวอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา ซึ่งอาหารทุกอย่างจะถูกเสิร์ฟในสไตล์ฝรั่งเศสแบบดั้งเดิม ทั้งบรรยากาศและการตกแต่งทุกอย่างทำมาเพื่อที่นี่โดยเฉพาะ จึงมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ และแตกต่างจากร้านอาหารฝรั่งเศสสไตล์โมเดิร์นอย่างสิ้นเชิง ข้างในร้านนะคะจะตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้เป็นหลัก ซึ่งสั่งทำมาพิเศษเพื่อที่นี่โดยเฉพาะค่ะ
สภาวะอุตสาหกรรมและสภาวะตลาดของแอมมาไลน์โฮเทล จะมีการกำหนดการแบ่งส่วนตลาดตามกลุ่มเป้าหมายในการใช้บริการคือกลุ่มลูกค้าชาวต่างชาติ และชาวไทย สภาวะตลาดของโรงแรมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติจึงจะกลับมาคึกคักได้ดังเดิม การเข้าสู่ตลาดของผู้ประกอบการจำนวนมาก ซึ่งเป็นผลมาจากการเข้าสู่ตลาดของผู้ประกอบการ โดยนอกจากจะมีการขยายธุรกิจของผู้ประกอบการธุรกิจรายเดิมในตลาดครอบคลุมตั้งแต่โรงแรมระดับ 5 ดาว ไปจนถึงโรงแรมระดับ 3 ดาว และยังมีการเข้าสู่ตลาดของผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมรายใหม่ และการขยายธุรกิจของผู้ประกอบการในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่หันมาขยายธุรกิจสู่ธุรกิจโรงแรมมากขึ้น รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมการเลือกที่พักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ส่งผลให้ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมในชลบุรีจำเป็นต้องแข่งขันด้านการราคา และปรับกลยุทธ์เพื่อสร้างจุดขายที่แตกต่างและโดดเด่นควบคู่กับการยกระดับคุณภาพด้านบริการ และใช้การตลาดออนไลน์ อาทิ การขยายตลาดจัดงานแต่งงาน และคู่ฮันนีมูน ทั้งตลาดคนไทยและต่างชาติ จัดประชุมและสัมมนาในระดับประเทศและนานาชาติ มีงานกิจกรรมด้านการตลาด รวมถึงการขยายกลุ่มลูกค้าประเภทองค์กรที่มีการกิจกรรมสังสรรค์ประจำปี ซึ่งจะช่วยเพิ่มอัตราการเข้าพักและการสร้างผลตอบแทนให้กับโรงแรมได้ การแบ่งส่วนทางการตลาด หลักการแบ่งส่วนทางการตลาดของผู้บริโภค ได้แก่ 1. การแบ่งส่วนตามหลักภูมิศาสตร์ ได้แก่ ภูมิภาค ภูมิอากาศ ขนาดของเมือง และความหนาแน่น 2. การแบ่งส่วนตลาดตามหลักประชากรศาสตร์ ได้แก่ เพศ อายุ อาชีพ รายได้ การศึกษา ขนาดของครอบครัว วัฏจักรชีวิตครอบครัว เชื้อชาติ และศาสนา และ 3 การแบ่งส่วนตลาดตามหลักจิตวิทยา เป็นการแบ่งตลาดตามวิธีการดำรงชีวิตของบุคคล ซึ่งแต่ละกลุ่มจะมีความต้องการในการบริโภคที่แตกต่างกัน เช่น กลุ่มข้าราชการ กลุ่มแพทย์ กลุ่มเกษตรกร เป็นต้น ตัวแปรที่นำมาใช้ในการกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดมีดังนี้ ชนชั้นของสังคม รูปแบบการดำรงชีวิต และบุคลิกภาพ แนวโน้มทางการตลาด ธุรกิจร้านอาหารยังมีโอกาสเติบโตท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวน โดย EIC คาดว่าจะขยายตัวราว 4-5% ในปี 2019-2020 โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งจากครัวเรือนที่เล็กลง การขยายตัวของเมือง และไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้ การขยายตัวของนักท่องเที่ยวยังช่วยสนับสนุนการเติบโตของร้านอาหาร และแนวโน้มการแข่งขันจะรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะการขยายสาขาของเชนร้านอาหารต่างๆ ขณะเดียวกันก็ได้มีผู้เล่นรายใหม่ๆเข้ามาแข่งขันเพิ่มมากขึ้น ตลาดเป้าหมาย คือกลุ่มวัยทำงาน รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักอาศัยภายในโรงแรมเอมมาไลน์โฮเทล และกลุ่มที่ชื่นชอบรับประทานอาหารนอกบ้าน ที่นิยมรับประทานอาหารตะวันตก โดยมีอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไป และมีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ 20,000 บาทขึ้นไป มีความชื่นชอบรับประทานอาหารที่หลากหลาย และบริการที่ดีและมีคุณภาพ ลักษณะของลูกค้า ลูกค้าจะเป็นกลุ่มที่อยู่ในช่วงวัยทำงานที่มีอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไป ผู้รับประทานอาหารนอกบ้านที่ต้องการใช้เวลาหลังจากกิจกรรมหลัก ในการพักผ่อนและรับประทานอาหารกับคนสำคัญ เช่น ครอบครัว เพื่อน คนรัก จึงต้องการอาหารที่มีคุณภาพและมีเมนูที่เหมาะสมหรือตอบสนองความต้องการสำหรับคนในครอบครัว โดยร้านของเราจะมีเมนูรองรับลูกค้าที่มาเป็นครอบครัว และที่มีบุตรหลานมาด้วย เช่น คิดเมนู ซึ่งคนในกลุ่มนี้ค่อนข้างที่มีกำลังในการซื้อค่อนข้างสูง
สภาพการแข่งขัน ใช้หลักการ Five Force Model ของ Michael Porter เป็นตัววิเคราะห์ซึ่งมีหลักสำคัญ 5 ประการ Force ตัวที่ 1 New Entrants คู่แข่งขันรายใหม่เข้ามาได้ง่าย เนื่องจากมีเทคโนโลยีการผลิตที่ง่าย การจัดการวัตถุดิบที่ง่าย ตลาดมีความดึงดูดใจง่าย ทำให้มีจำนวนคู่แข่งขันมากขึ้น Force ตัวที่ 2 Suppliers of Key Inputs การรวมกลุ่มของผู้ประกอบการสินค้าและการบริการเดียวกันเพื่อไปต่อรองราคา หรือรวมกลุ่มกันเพื่อสั่งซื้อสินค้าทีละมากๆ เพื่อลดราคาของวัตถุดิบให้ถูกลง ไม่เช่นนั้นจะไปเลือกใช้บริการของเจ้าอื่นแทน ซึ่งนอกจากกลุ่มผู้ขายนี้จะมีอำนาจการต่อรองที่เพิ่มขึ้นแล้ว ยังเป็นการสร้างสัมพันธ์ไมตรีอันดีกับคู่แข่งขันที่ช่วยเพิ่มอำนาจการต่อรองกับลูกค้าในอนาคตได้อีกด้วย Force ตัวที่ 3 Substitute Products มีสินค้าชนิดอื่นมาทดแทนได้ยาก แต่ไลฟ์สไตล์การบริโภคและการใช้บริการของลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราต้องศึกษาแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา Force ตัวที่ 4 Buyers เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันทำให้ผู้ซื้อมีอำนาจในการซื้อน้อย ทางห้องอาหารของเราจำเป็นต้องรักษาระดับราคาเดิมเอาไว้ เพื่อความอยู่รอดของธุรกิจ เพราะถึงจะขายในราคาเดิมก็ขายได้ยากอยู่แล้ว ถ้าหากเพิ่มราคาขึ้นไปอีก จะทำให้ขายได้น้อยกว่าเดิม หรือขายไม่ได้เลย และลูกค้าเปลี่ยนใจได้ง่าย การแข่งขันด้านราคาโปรโมชั่นต่างๆ ยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้น กลายเป็นลูกค้าได้เปรียบจากการแข่งขัน และมีอำนาจในการต่อรองสูง Force ตัวที่ 1-4 จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้ Force ตัวที่ 5 Force ตัวที่ 5 Rivalry among competing seller ในกลุ่มที่มีผลิตภัณฑ์และตลาดเดียวกับเรา มีกิจกรรมการแข่งขันทางการตลาดหมุนเวียนไปเรื่อยๆ เราต้องหมั่นตรวจสอบคู่แข่งของเรา ว่ามีกลยุทธ์อะไรบ้าง ที่มากระทบต่อองค์กรของเรา เพื่อนำไปปรับปรุงกลยุทธ์ของเราให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้ คู่แข่งขันหลัก ห้องอาหารของโรงแรม Holiday Inn and Suites ศรีราชาแหลมฉบัง ที่ตั้งอยู่ณชั้น 8 ของโรงแรม โดยใช้ชื่อว่า Kitchen and Bar โดยที่ทางโรงแรม Holiday Inn and Suites ศรีราชาแหลมฉบัง นั้นตั้งอยู่ใกล้กับทางโรงแรมของเรา และมีการบริการห้องอาหารในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน และภายในโรงแรมยังมีมุมของ Coffee Shop ไว้คอยบริการอีกเช่นกัน ภายในห้องอาหารจะมีทั้งที่นั่งคอยบริการทั้งแบบ Indoor และ Outdoor มีการให้บริการทั้งวันทั้งอาหารเช้า อาหารกลางวัน จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์โดยมีอาหารให้เลือกอย่างหลากหลายด้วยกัน และอาหารเย็นจะเป็นในรูปแบบตามสั่ง โดยราคาจะเริ่มต้นที่ 200 บาทขึ้นไป ส่วนของกลุ่มลูกค้าจะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ คู่แข่งขันรองคือ ห้องอาหารของโรงแรม Arise Hotel ศรีราชา โดยจะตั้งอยู่ไม่ห่างไกลจากห้องอาหารของโรงแรมของเรา โดยจะมีอาหารเช้าไว้คอยบริการแบบบุฟเฟ่ต์ เปิดให้บริการตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ห้องอาหารของที่นี้จะตั้งอยู่บนชั้น 3 ของโรงแรม มีอาหารให้เลือกมากมาย อาทิเช่น นมสด น้ำส้ม น้ำชา สลัด ผลไม้ อาหารตระกูลไข่ ข้าวผัด และยังมีก๋วยเตี๋ยวไว้คอยบริการ โดยมีชื่อห้องอาหารชื่อ Origami Restaurant Arise Hotel ศรีราชา ที่มีทั้งอาหารเช้า อาหารนานาชาติ และอาหารฟิวชั่น โดยมีราคาที่ไม่แพง สามารถจับต้องได้ โดยราคาจะเริ่มต้นที่ 251 บาท ถึง 500 บาท ส่วนของกลุ่มลูกค้าจะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รายละเอียดการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ด้านการบริการ โรงแรมอมรินทร์เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โดยมีหนึ่งห้องอาหารชื่อว่า Every Restaurant ซึ่งบริการในรูปแบบของอาหารนานาชาติสไตล์ตะวันตก เปิดให้บริการตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาในทุกวัน โดยอาหารเช้าเปิดบริการตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา โดยเป็นรูปแบบของ à la carte อาหารกลางวันเปิดบริการตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา เป็นรูปแบบของ à la carte เช่นกัน อาหารเย็นเปิดให้บริการตั้งแต่ 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา เป็นรูปแบบของ à la carte และขนมหวาน นอกจากนี้มีบริการอาหารแบบเซตเมนู ที่เสิร์ฟทั้งอาหารเรียกน้ำย่อย อาหารจานหลัก และขนมหวาน เป็นอย่างสุดท้าย อีกทั้งยังมีบริการอาหารสำหรับเด็ก ทำให้ง่ายต่อการรับประทาน และมีบริการเครื่องดื่มที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์และมีแอลกอฮอล์ อาทิเช่น ไวน์ เบียร์ กาแฟ และน้ำดื่ม ด้านราคา โรงแรมอมรินทร์มีการบริการทั้งห้องพักและห้องอาหาร ซึ่งราคาจะไม่สูงมากจนเกินไป โดยแบ่งเป็น 3 ประเภทดังนี้ 1. ห้องแบบ standard ราคา 1,300 บาทต่อคืน 2. ห้องแบบ deluxe แบบ 2 ห้องนอน ราคา 1,900 บาทต่อคืน 3. ห้องพรีเมียมแบบ 2 ห้องนอน ราคา 2,300 บาทต่อคืน ราคาของอาหารในรูปแบบของ à la carte เริ่มต้น 109 บาทถึง 389 บาท ในส่วนของอาหารแบบเซตเมนู ราคา 1,300 บาทต่อท่าน อาหารสำหรับเด็ก ราคา 129 บาท ช่องทางการจัดจำหน่าย ลูกค้าที่สนใจจะใช้บริการของโรงแรมอมรินทร์สามารถเข้ามาใช้บริการ มีหลากหลายทั้งในแบบ Walk-in เดินเข้ามาใช้บริการได้ทันที หรือสามารถจองห้องพักได้ที่ www.amarin.ku.com อีกทั้งสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02 345 6789 ด้านการส่งเสริมการตลาด โปรโมชั่นของห้องอาหารเอเวอรี่ โรงแรมอมรินทร์หากลูกค้ามา 4 ท่าน พิเศษจ่ายเพียง 3 ท่านเท่านั้น ทั้งรูปแบบของ à la carte เซตเมนู Kids Menu ตั้งแต่ 30 มีนาคมจนถึง 10 เมษายน 2563
คู่แข่งขันรายที่ 1 นะคะ ก็คือ Oakwood Hotel and Residence ศรีราชาค่ะ ในด้านการบริการนะคะ Oakwood Hotel and Residence ศรีราชานะคะ ให้บริการที่พักพร้อมห้องอาหาร สระว่ายน้ำกลางแจ้ง ศูนย์ออกกำลังกาย บาร์ ที่พักระดับ 5 ดาวแห่งนี้นะคะ ยังมีสโมสรสำหรับเด็ก บริการคอนเซียร์จแผนกต้อนรับ 24 ชั่วโมง room service และบริการรับฝากสัมภาระสำหรับผู้เข้าพักค่ะ
ในด้านราคานะคะ Oakwood Hotel and Residence ศรีราชา มีบริการห้องพักรวมอาหารเช้า โดยห้องสตูดิโอดีลักซ์นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,295 บาทต่อคืน ห้อง Deluxe ราคา 2,465 บาทต่อคืน ห้อง Executive ราคา 2,507 บาทต่อคืน ห้องพรีเมียมแบบ 2 ห้องนอนพร้อมวิวทะเล ราคา 3,300 บาทต่อคืน ห้อง Deluxe แบบ 2 ห้องนอนราคา 6,500 บาทต่อคืน และห้อง Executive แบบ 2 ห้องนอนราคา 6,800 บาทต่อคืนค่ะ ในส่วนของช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ Oakwood Hotel and Residence ศรีราชา มีช่องทางการจัดจำหน่ายหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Booking.com Agoda Traveloka Expedia Nastay.com หรือสามารถ Walk in ได้เลยค่ะ อีกทั้งนะคะยังสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 038 327 999 ค่ะ ด้านการส่งเสริมการตลาดนะคะ ห้องพักพร้อมอาหารเช้า ราคาพิเศษ ห้อง One Bedroom Sea View สำหรับ 2 ท่าน พิเศษ 2,550 บาท ปกติ 3,300 บาท และห้อง Two Bedroom Deluxe สำหรับ 4 ท่าน พิเศษ 5,850 บาท ปกติ 6,500 บาท และสิทธิพิเศษอื่น ๆ นะคะ ฟรี Wi-Fi ฟรี Late Check Out เวลา 14 นาฬิกา สิทธินี้นะคะจะขึ้นอยู่กับจำนวนห้องพักว่าง และส่วนลด 15%สำหรับค่าอาหารและเครื่องดื่ม ยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ที่ห้องอาหารเทรดและอาตาร่าสกายบาร์แอนด์บิสโตค่ะ และยังมีส่วนลดค่านำสุนัขเข้าพัก 50%ในคืนแรก เหลือเพียง 750 บาทต่อตัว และคืนถัดไป 500 บาทต่อตัว จำกัดเพียง 2 ตัวต่อห้อง เฉพาะสุนัขแมวนกน้ำหนักไม่เกิน 5 กิโลกรัม สิทธิพิเศษเหล่านี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่ 1 เมษายน ไปจนถึง 30 กันยายน 2563 ค่ะ
คู่แข่งขันรายที่ 2 นะคะก็คือ IC Sky ห้องอาหารสุดชิลวิวทะเล โรงแรมวีรันดารีสอร์ทพัทยาค่ะ ในด้านการบริการนะคะ ตัวห้องอาหารหลักนะคะจะอยู่ที่ชั้น 4 ที่นั่งด้านในสะดวกสบาย มีค็อกเทลบาร์ที่ทำกันให้ดูแบบสดๆ ส่วนที่นั่งด้านนอกนะคะ ก็จะมองเห็นวิวทะเลสำหรับวิวของที่นี่นะคะ ไฮไลท์จะอยู่ที่ชั้น 5 เดินขึ้นบันไดไปจะพบกับ rooftop พร้อมที่นั่งทานข้าวดูพระอาทิตย์ตกดิน และสกายวอล์กทางเดินกระจกที่ทอดยาวออกไปในอากาศ อาหารที่นี่หลักๆนะคะ จะเน้นเป็นอาหารฟิวชั่นและซีฟู้ด ซึ่งสูตรอาหารของที่นี่จะมาจากเชฟพอล เชฟกระทะเหล็กที่มีชื่อเสียงด้านอาหารยุโรปจากโรงแรมโซฟิเทลแบงคอกค่ะ
ค่ะในด้านของราคานะคะแซลมอนอะโวคาโดนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 390 บาทขึ้นไป เป็นเมนูที่ทานคู่กับไวน์ เนื้อแซลมอนหั่นเต๋าผสานกับผิวเลมอนขูดละเอียด dressing ด้วยน้ำมันมะกอก เกลือ พริกไทย โรยหน้าด้วยไข่ปลาทั้งสองชนิด มาพร้อมกับเนื้ออะโวคาโดหั่นแว่น และซอสผลไม้ค่ะ ฮอกไกโด scallops นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 450 บาทขึ้นไป หอยเชลล์ฮอกไกโดตัวใหญ่ๆ grill บนไฟเบาๆ จนเหลืองสุกกำลังดี เสิร์ฟพร้อมซอสผลไม้รสชาติเปรี้ยวหวาน และที่เด็ดนะคะจะอยู่ที่วุ้นมะพร้าวที่โรยหน้ามาด้วยไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ Rock Lobster นะคะจะอยู่ที่ราคา 550 บาท กั้งผัดพริกไทยดำ มีกั้งมา 6 ชิ้น กั้งเนื้อแน่น ส่วนรสชาติพริกไทยดำก็จะเข้มข้น ผัดรวมมากับพริกหวานค่ะ ค่ะ และจานต่อไปนะคะก็คือคาโบนาร่าราคาอยู่ที่ 240 บาทค่ะ สามารถเลือกเส้นได้ รสซอสคาโบนาร่านะคะ จะเข้มข้นด้วยชีสและเนย ผัดรวมกับเบคอนค่ะ ค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะก็คือ Black Squid Ink Spaghetti Arrabbiata Garlic Butter Squid ค่ะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 350 บาท เส้นดำผัดซอสมะเขือเทศ ด้านบนโปะด้วยปลาหมึกสดผัดเนยและพริกสดรวมกับซอสมะเขือเทศค่ะ ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่ The Jetty and IC Sky at Veranda Resort พัทยา 211 หมู่ 1 นาจอมเทียน ซอย 4 เมืองพัทยา ชลบุรีค่ะ ด้านการส่งเสริมการตลาดนะคะ แคมเปญเพื่อโปรโมทรีสอร์ทแห่งใหม่อย่างวีรันดารีสอร์ทพัทยา โดยหยิบเอาจุดเด่นของวีรันดานะคะ มาผสมกับพฤติกรรมแชะแล้วแชร์ของคนยุคดิจิตัล จนเกิดเป็นแคมเปญ #Designing Veranda Photo Contest ที่เปลี่ยนรีสอร์ทธรรมดาให้เป็นโซเชียลรีสอร์ทเพื่อเป็นจุดหมายให้คนทั่วไปมาร่วมออกแบบวีรันดารีสอร์ทพัทยาในมุมมองของตัวเอง ผ่านการถ่ายรูปแล้วอัพลงโซเชียลมีเดียพร้อมติด #Designing Veranda โดยมีรางวัลเป็นห้องพักสุดหรูค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคู่แข่งขันรายที่ 3 ค่ะ ก็คือ Horizon Rooftop Restaurant and Bar at Hilton Pattaya Hotel ในด้านการบริการนะคะ ก็จะเป็นห้องอาหารและบาร์ที่เปิดรับชมวิวแบบ 270 องศาจากชั้น 34 Rooftop ของโรงแรมฮิลตันพัทยา โรงแรมดีไซน์สวยที่ตั้งอยู่บนทำเลทองใจกลางเมืองพัทยา บนศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลที่นี่นะคะ เปิดมานานหลายปีจนเป็นที่รู้จักกันดี พิกัดของโรงแรมจะตั้งอยู่ในมุมที่ถ่ายรูปชายหาดพัทยาออกมาได้สวยมาก และยังมองเห็นวิวตรงแหลมบาลีไฮและวิวพาโนรามามองไกลออกไปยังอ่าวไทยได้สบายตาเลยค่ะ ในด้านของราคานะคะ สลัด lobster นะคะจะอยู่ที่ราคา 950 บาท ที่เสิร์ฟ lobster กล้ามใหญ่พร้อมกับอะโวคาโด คาสปาโช กระเทียมย่าง ยอดทาร์รากอน และผักกาดโรเมนค่ะ หมูดำคุโรบุตะนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 950 บาท เนื้อหมูดำคุโรบุตะนะคะ ส่วนสันในตุ๋นกับโพเลนต้า เสิร์ฟคู่กับข้าวโพดหวานและหัวไชเท้าดองค่ะ สุดท้ายนะคะ พาสต้าทาเลียเตเล่กับปูอลาสก้า ราคาจะอยู่ที่ 1,150 บาท เลือกใช้พาสต้าเส้นแบนใหญ่ที่เรียกว่าทาเลียเตเล่ผัดกับซอสมะเขือเทศที่มีการเพิ่มรสชาติด้วยการใส่พริกลงไปด้วยค่ะ ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ จะตั้งอยู่ในเซ็นทรัลพัทยาบีช ที่อยู่ 333/101 อำเภอบางละมุง ชลบุรี 20260 ค่ะ ในด้านการส่งเสริมการตลาดนะคะฮิลตันพัทยานะคะ ได้จัดโปรโมชั่นห้องพักผ่อนคลายร่างกายและจิตใจกับวิวทะเลสวย Private Escape พัทยา เริ่มต้นที่ 4,999 บาท ห้องพักวิวทะเล พร้อมอาหาร 3 มื้อค่ะ ห้องพักดีลักซ์ซีวิวสำหรับ 1 ท่าน พร้อมอาหาร 3 มื้อ ราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาทต่อคืน ห้องพักดีลักซ์ซีวิวสำหรับ 2 ท่าน พร้อมอาหาร 3 มื้อ ราคาจะอยู่ที่ 5,499 บาทต่อคืนค่ะ และสามารถจองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 1 พฤษภาคม 2563 ค่ะ
ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยของธุรกิจนะคะ การวิเคราะห์ปัจจัยภายในนะคะ จุดแข็งด้านการบริหารจัดการนะคะ จะมีการวางแผนการบริหารจัดการทั้งในเรื่องของกำลังคน สรรหาและคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสม มีประสบการณ์ในการทำงาน ทำให้ได้พนักงานที่มีความเชี่ยวชาญทางทักษะ อีกทั้งยังมีการควบคุมต้นทุนในการผลิตและการบริการค่ะ ด้านการตลาดนะคะ ร้านอาหารนะคะ จะตั้งอยู่ในย่านธุรกิจการค้าและการท่องเที่ยว ซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่เยอะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และมีอาคารสำนักงานจำนวนมากค่ะ ด้านการบริการนะคะ เรามองเห็นถึงความต้องการของลูกค้า ทางร้านจึงพัฒนารายการอาหารโดยยึดลูกค้าเป็นหลัก นำเสนอให้ตรงกับความต้องการ หากลูกค้ามีความพอใจ จะสามารถทำกำไรได้ในระยะยาวต่อไปค่ะ ในด้านการเงินนะคะ การตั้งราคาอาหารถือว่าไม่สูงมากเมื่อเทียบกับคุณภาพของสินค้าและวัตถุดิบที่ใช้ค่ะ จุดอ่อนทางด้านการบริหารจัดการนะคะ ความเป็นโรงแรมแห่งใหม่ที่เกิดขึ้นมาทำให้การบริหารจัดการยังไม่เป็นที่เรียบร้อยและบรรลุตามเป้าหมายค่ะ ด้านการตลาดนะคะ เนื่องจากร้านเพิ่งเริ่มก่อตั้งและเปิดให้บริการ ชื่อเสียงทางร้านจึงไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ทำให้ความน่าเชื่อถือน้อยค่ะ ด้านการบริการนะคะ เนื่องจากมีการบริการห้องอาหารเพียงห้องเดียว อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าค่ะ ด้านการเงินนะคะ เงินลงทุนน้อยมีข้อจำกัดค่ะ การวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกนะคะ โอกาสในการตลาดและกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เป็นที่ที่มีผู้คนมาท่องเที่ยวและทำงานเป็นจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและต่างชาติ ทำให้โอกาสที่จะมาพักผ่อนในโรงแรมและใช้บริการอาหารเกิดขึ้นได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ด้านสถานการณ์การแข่งขันนะคะ มีการบริการที่แตกต่างออกไป อาหารมีรสชาติและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้มีจุดเด่นที่แตกต่างจากคู่แข่งค่ะ ด้านสังคมนะคะ รูปแบบการใช้ชีวิตของคนเปลี่ยนแปลงไป เวลาเป็นข้อจำกัดในการใช้ชีวิต ทำให้การรับประทานอาหารนอกบ้านจึงมีเพิ่มขึ้นค่ะ ด้านเทคโนโลยีนะคะ จะมีระบบการสั่งอาหาร ที่สามารถสั่งอาหารได้ด้วยการแตะสมาร์ทโฟนที่ทางร้านจัดไว้ให้บนโต๊ะอาหาร ระบบนะคะจะแสดงรายชื่ออาหารพร้อมรายละเอียดและราคา ซึ่งจะส่งผลทำให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น และทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจค่ะ สภาพเศรษฐกิจนะคะ ทางด้านอาหารที่อยู่ในช่วง low season ทางเราก็ได้นำมาเป็นโปรโมชั่นและปรับราคาเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้สัมผัสและลิ้มลอง อาจทำให้เกิดยอดขายที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทางด้านกฎหมายนะคะ โรงแรมปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย ว่าด้วยการก่อสร้างอาคารและกฎหมายอื่นๆค่ะ ด้านกลุ่มผู้จัดจำหน่ายนะคะ เนื่องจากเป็นโรงแรมที่ดำเนินการจัดการโดยมหาวิทยาลัยและตั้งอยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัย จึงมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งค่ะ ต่อไปจะเป็นอุปสรรคของตลาดและกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ เนื่องจากลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายอย่างชาวต่างชาตินะคะ ที่มาท่องเที่ยวในพัทยาจะมีเยอะ ซึ่งโรงแรมในพัทยาที่มีชื่อเสียงอยู่หลายโรงแรมทำให้ลูกค้าจะเลือกพักในพัทยามากกว่ามาพักที่ศรีราชา จึงต้องมีการบริการที่ดีและมีคุณภาพ สร้างความพึงพอใจ ดึงจุดเด่นออกมาให้ต่างจากคู่แข่งทั้งหลายค่ะ ด้านสถานการณ์การแข่งขันนะคะ เป็นร้านอาหารที่เปิดให้บริการใหม่ ยังไม่เป็นที่รู้จัก เกิดการตระหนักการรับรู้น้อย คู่แข่งมีจำนวนมาก ต้องสร้างความแปลกใหม่ของอาหารให้ชัดขึ้นค่ะ ด้านสังคมนะคะ ความต้องการของคนมีหลากหลายมากขึ้น โรงแรมต้องปรับตัวและสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ทันท่วงทีค่ะ ด้านเทคโนโลยีนะคะ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจัดตั้ง และดูแลรักษาระบบค่อนข้างสูง เพื่อความปลอดภัยในการจัดเก็บข้อมูลค่ะ สภาพเศรษฐกิจนะคะ การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ การเกิดโรคระบาดและอื่นๆ ทำให้คนส่วนใหญ่รับประทานอาหารนอกบ้านน้อยลงค่ะ กฎหมายนะคะ ข้อจำกัดในการวิเคราะห์สถานการณ์ภายนอกที่เป็นตัวสกัดกั้นหรือจำกัดขอบเขตการดำเนินของธุรกิจ ทำให้ต้องปิดการให้บริการหรือลูกค้าน้อยลงค่ะ กลุ่มผู้จำหน่ายนะคะ เป็นโรงแรมที่จัดตั้งโดยมหาวิทยาลัย ไม่ได้เป็นสมาชิกในเครือข่ายที่ผู้คนรู้จักมากนัก ทำให้การพิจารณาการใช้บริการมีน้อยกว่าโรงแรมที่เป็นที่รู้จักค่ะ
ค่ะ แล้วก็จบสำหรับการนำเสนอห้องอาหารเอลลี่ของโรงแรมเอมารินไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อาหารน่ารับประทานไหม ถ้าหากท่านใดที่สนใจอยากมารับประทานอาหารในโรงแรมของเรานะคะ สามารถติดต่อเบอร์โทร 023456789 หรือสามารถ walk in เข้ามาในโรงแรมของเราได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ